วันกล้าขวัญแก้วได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยฮะแต่ก่อนจะกล่าวเนี่ยท่านนายกบอกว่าให้ผมพูด
นะครับ ก็จะบอกว่าผมก็ตกใจนะครับตอนที่เนี้ยเมื่อก่อนเราก็จะรู้ว่า มี ทีวีด้วย ผมว่าถ้าตั้งใจฟังจริงได้
จริงที่เราได้รับมา แต่บางครั้งเราลงไปครับนี่เข้าไปบางครั้งมันเป็นการยืนยันความจริง บางคืออะไรคือหมิ่นประมาทก่อน นะครับคือคอมเมนต์ชั่วๆเนี่ยลบออก คุณต้องลบออกบ้างครับเพราะบางครั้งถ้าคุณวิเคราะห์เจาะลึกแล้วเนี่ยเฮ้ยสุ่มหก เพราะว่าตอนที่ผมพูดอ่ะผมพูดในห้องเฉยๆผมพูดในห้องนี้ผมไม่รู้คิดว่าเฮ้ยไอ้การหมิ่นประมาทมันน่าจะเป็นการด่าหยาบๆด่าแบบโชนๆด่าแบบเถื่อนๆ
ไม่ได้ออกเข้าไปในสื่อแต่ อ่าสอบถาม
ด้วยหนึ่งตัว ผมก็เอาแล้วสกู๊ปหนึ่งตัวด้วยความ
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไม่มีความหมายครับผมอยากให้ชื่อมันดู
ที่ ทำให้นะครับในวันพรุ่งนี้ก็ตามเนี่ยการ
มีโทรศัพท์ทุกคนมี อุปกรณ์ในการที่จะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอ
กรจิตอำนวยเหียรัญยิกครับในฐานะหัวหน้าโครงการ
สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการอบรมทักษะรู้เท่าทันสื่อกีฬาในวันนี้นะครับซึ่งมีวัตถุประสงค์หรือหัวใจสำคัญในการที่จะบูรณาการความร่วมมือนะครับแล้วก็เป็นการเสริมทักษะความรู้ให้กับ ผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์และสื่อมวลชนท้องถิ่นนะครับให้พวกเขาเนี่ยได้มีเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เสริมทักษะต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรู้ในด้านกฎหมายครับผลิตสื่ออย่างไรให้ไม่ถูกฟ้องร้องก็ดีนะครับหรือการผลิตสื่อนะครับให้มีการพัฒนาและมีความสร้างสรรค์โดยรวมถึงความปลอดภัยสำหรับเด็กเยาวชนและครอบครัวด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเวทีที่เราจัดโครงการในวันนี้นะครับเพื่อที่จะต้องการให้สื่อมวลชนในการกีฬาและก็ในเรื่องของการในเรื่องของสื่อมวลชนท้องถิ่นเนี่ยมีมาตรฐานที่เป็นสากลยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้สอดรับกับแนวทางนะครับการพัฒนาเพื่อการเปลี่ยนแปลงโดยเป็นนโยบายสำคัญของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาออนไลน์และกองทุนพัฒนาสื่อ ปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ
ค่ะสำหรับการอบรมสัมมนาในครั้งนี้นะคะต้องบอกว่าได้ประโยชน์เป็นอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าตัวเองก็เป็นสื่อในสังกัดก็คืออยู่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดราชบุรีนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสังกัดก็คือเอ่อทำเป็นเพจเที่ยวราชบุรีเพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารในวันนี้ที่เราได้ไปประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของกฎหมายเนี่ยค่ะสำคัญมากในการที่เราจะเผยแพร่หรือว่า พูดจาอะไรออกไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราอาจจะเป็นคดีความได้เพราะฉะนั้นข้อมูลข่าวสารตรงนี้ที่เราได้รับเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์กับสื่อที่จะนำไปใช้แล้วก็ทำยังไงให้ตัวเองนั้นปลอดจากเรื่องของการที่จะเป็นคดีความได้ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการรู้เท่าทันสื่อนะคะเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จัดขึ้นแล้วก็จะทำให้สื่อมวลชนนะคะได้นำความรู้ต่างๆแล้วก็วันนี้ในในเรื่องของการให้ความรู้ต่างๆเนี่ยมีหลากหลายเรื่องราวคิดว่าสื่อทุกท่านที่เข้ารับการอบรมเนี่ยจะได้นำความรู้ตรงนี้ที่ได้ได้รับนะคะไปใช้ประโยชน์อย่างแน่นอนค่ะ
ครับผมก็ วันนี้นะครับสิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของกฎหมายนะครับเรื่องของ วิชาชีพนะครับที่เราจะนำไปใช้ต่อในอนาคตได้นะครับซึ่งบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่เรารู้แต่ว่าเรารู้ไม่ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็มีท่านวิทยากรนะครับมาเพิ่มเติมทำให้เรารู้มากรู้ยิ่งขึ้นแล้วก็นำไปใช้ได้จริงครับ